นอนตากแดดครับ ไม่มีเวลา ไม่ทำอย่างอื่น กินแล้วก็นอนครับ นอนตากแดด นอนตากแดด เดี๋ยวครับ นอนตากแดด มีความสุขมากนอนตากแดด ดูครับ นอนตากแดด เฮ้ย ไปนอนตากแดด ไม่อยู่ห้องนอนบ่ ไอ้ ร้อนจะตายมานอนตากแดด ยังอีก ยังอีก หลับ หลับ อ้าว นอนต่อเฉยเลย เออ ไม่มีอะไรทำ ว่างงานครับ นอนตากแดด เป็นอะไร ทำไมนอนตากแดด นู่น ในบ้านก็มีร่มก็มี บ้านก็มีร่มก็มีไม่นอน นอนตากแดด ไม่ลุกอีก นอนตากแดด มาอะไรนอนตากแดด โอ้